Vlad and Niki.
วันนี้ฉันจะมาวาดภาพนะ อืม เอ๊ะฉันว่าต้องผสมสีใหม่แล้วล่ะ ฮะ ไม่นะใครทำกันล่ะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับตำรวจครับคุณตำรวจคะช่วยเราหน่อยมีคนทำร้ายรูปภาพของเราโอเคครับเดี๋ยวไป ดูสิรูปภาพของฉันนะ ถ้าอย่างนั้นต้องเจอนี่ เฮ้ย เอ๊ะ อ่าได้แล้ว ผมเจอแล้วล่ะครับ เดี๋ยวมานะครับ
ไอติม ไอติม homemade โอ้ สวัสดีไมเคิล คุณอยากรับไอติมรสไหน
เอ๊ะอันนี้แล้วกันฮะ
โอเค นี่ครับไอติมของคุณ
ขอบคุณครับ อร่อย
ดูสิไหม ลูกโป่งของคุณ
โอ้ยต้องโทรแจ้งตำรวจแล้ว มีคนขโมยลูกโป่งของผมช่วยผมหน่อยครับได้เลย ตำรวจมาแล้วครับลูกโป่งของผมหายไปนะครับคุณตำรวจได้เดี๋ยวผมไปตามหาคืนมาให้นะ
Nope.
เฮ้ยอะไรอ่ะอืมอันนี้มันคือหลักฐานชั้นดีเลยนี่นะเดี๋ยวผมจะตามจับคนร้ายนะครับโอเคฮะ ฮึม ไหน ฮ่าวันนี้อากาศดีจังเลยอะ ถ้าอย่างนั้นปลูกต้นไม้ดีกว่านะ นี่ไงสวยเลยอะ อ่าฮะ ลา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  ฮะ เฮ้ยน้ำหมดแล้วอ่ะ ลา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 ฮะ เฮ้ยโธ่ดอกไม้ฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ คุณตำรวจค่ะช่วยด้วยดอกไม้ฉันหายไปค่ะคุณตำรวจได้แล้วครับเดี๋ยวผมไป ดอกไม้ฉันหายไปแล้วล่ะค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวผมจะไปตามจับคนร้ายมาให้เอง อ๋อ
Okay.
เอ๊ะ สวัสดีครับ
นี่ย่าเองนะจ๊ะลูกแมวของย่าหายไปช่วยย่าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวผมไปนะ ตำรวจมาแล้วครับ
ใครอยู่ตรงนั้นอ๋อคุณตำรวจคะเข้ามาสิ
เฮ้ย โอเคฮะ ฮะ เฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้นหรอครับ
คุณเจ้าหน้าที่คริสฉันทำแมวของฉันหายไป
โอเคฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะ
คุณตำรวจช้าหน่อยไหมคะ
อืมโอเคฮะ ฮะ คนน่ะโดนจับแล้วล่ะเฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย
ถ้างั้นปั๊มรอยนิ้วมือเลยนะ
อ๋อ
ปิดคดีได้
<laughs> ผมขอโทษผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีกให้โอกาสผมเธอได้โปรด
ฮะ
มันจะเป็นพระอาทิตย์ ว้าวมันเจ๋งมากผมชอบมัน ผมเสียใจจริงๆเอาลูกโป่งของคุณคืนไป
ขอบคุณครับเก่งมากเลยคุณจอน
ดูสิว่ามันสวยขนาดไหนเด็กๆเธอควรมีเมตตาถ้าพวกเธออยากมีเพื่อน
เย้
เย้
เย้เย้
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
อืมยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมไฟซีซั่นครับ อืมอ่ารับกุญแจได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้น
Okay.
ลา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 โอ้ โอ้ว้าว ห้องสกปรกหมดแล้ว เดี๋ยวนะคะคุณช่วยทำความสะอาดห้องด้วยค่ะ
โทรมาหาผมหน่อย
หืมฮ่า ช่วยทำความสะอาดห้องฉันด้วย
ได้ครับ
นี่
โอเคครับ อืมอ๋อเกิดอะไรขึ้น
ห้องสกปรกหมดแล้ว ฮะ เออชิว
มาทำความสะอาดกันดีกว่า ทำได้แล้ว
โอ้ แอร์มันใช้ไม่ได้ร้อนเกินไปแล้ว
โอเค ด้วยความยินดีครับ
หา
งั้น
อ๋อ
Okay.
ฮึมโอ้มินิบาร์ โอ้ หา ช็อกโกแลตหายไปไหน ขอโทษนะคะคุณฉันหิวแล้ว
โทรมาครับ
โอ้ หิวแล้ว
หิวข้าวเหรอได้ เวลาเราต้องการอาหาร โอ้ฮอทดอกเหรอโอเคไว้เจอกันนะ อืมอืมฮึ โอ้
Okay.
เข้ามาเลย
room service มาแล้วครับ
อืมอ่า หา แล้วอาหารฉันล่ะ
อุ้ย
ฮะแค่นี้เหรอ ฮะ ฮะขอโทษนะคะทีวีก็ใช้ไม่ได้ค่ะ
โอเคครับ ช่องเพลงมองตาฉันหน่อยบอกสิว่าเธอเห็นอะไรสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบเพลงจบแล้วขอเงินหน่อยครับ
ช่วยด้วยไม่มีน้ำ คุณคะไม่เห็นมีน้ำเลย
ครับ วลาดเราต้องการน้ำโอ้โอเคทุกอย่างจะพร้อมแล้ว แก้ท่อตันเรียบร้อยแล้ว น้ำไหลแล้ว
ว้า ช่วยด้วยมีแมงมุมในห้องว้าย
อ้าว แมงมุมหายไปไหนแล้วล่ะ
อยู่นี่ช่วยด้วย
เย้ เย้ทำได้แล้ว อุ้ยนี่เงิน ขอบคุณนะครับไว้เจอกันใหม่